สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาอยู่ที่ Keen คอนโดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ห้องนี้ให้เช่าอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นห้องมุมสุดท้ายนะคะ ที่นี่นะคะข้อดีก็คือแบบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็จำนวนห้องไม่เยอะค่ะ จำนวนห้องไม่เยอะนะคะ ห้องนี้เป็นห้องมุมนะคะ เป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ อ่า เปิดเข้ามาเลยค่ะ แต่พอดีแพรเปิดแอร์นะคะ ขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ก็จะมี built-in ในส่วนของ อาตรงเคาน์เตอร์นะคะ สามารถล้างจานได้ ทำอาหารได้เล็กๆน้อยๆแบบเป็นกระทะไฟฟ้านะคะ ไม่สามารถทำอาหารที่จะมี ควันเยอะๆหรือมีกลิ่นแรงๆได้นะคะ เพราะว่าเป็นคอนโดนะคะ ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี โซฟานะคะ ที่สามารถนั่งได้นะคะ เป็นสามที่นั่งนะคะ ตรงนี้ นะคะ มีแอร์สองเครื่องนะคะ เย็นแน่นอนค่ะ ห้องโถงก็จะกว้างนิดนึงนะ ลักษณะห้องจะเป็น one bedroom ค่ะ ก็คือจะเป็นหนึ่งห้องนั่งเล่นนะคะ หนึ่งห้องนอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูให้ทั่วนะคะ ห้องเพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะคะ ผู้เช่าเก่าเพิ่งย้ายออกนะคะ ห้องที่นี่สวยตรงปกค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่จะเป็นเตียงห้าฟุต เอ้ย ขอประทานอภัยค่ะ หกฟุตนะคะ เป็นเตียงใหญ่นะคะ ลูกค้าคนไหนที่ชอบเตียงใหญ่ๆ ก็คือแนะนำห้องนี้เลยนะคะ ก็ตัวทีวีนะคะจะอยู่ด้านในนะคะ สามารถย้ายไปไว้ด้านนอกได้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่แบบไม่ดูทีวีในห้องนอนเงี้ยค่ะ อยากออกเอาไปไว้ตรงห้องนั่งเล่นแยกเป็นสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ยึดติดผนังค่ะ เดี๋ยวแพลแพลนให้ดูนะคะ ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นลักษณะ built-in ค่ะ เก็บได้เยอะด้วยนะคะ ห้องนี้ตู้เสื้อผ้าใหญ่ค่ะ เดี๋ยวแพลเปิดให้ดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตู้เสื้อผ้าคือใหญ่เลย ลูกค้าบางคนอยู่คอนโดจะมีแบบ มีปัญหาว่าแบบที่เก็บเสื้อผ้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือที่เก็บเสื้อผ้าเยอะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ เดินเข้ามาก็จะมีที่อาบน้ำอยู่ด้านในนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ อ๋อแพลลืมแจ้งไปเลยค่ะ จนจะจบคลิปแล้ว สองนาทีกว่า ให้เช่านะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รับสัญญาก็คือ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ ห้องนี้พร้อมชมพร้อมอยู่เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ